คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น
息づき、世界を読もうとした。
ยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนิกจากตำรากอริล่าในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงน้อง NAHiDA เทพไม้สุดโลลิแห่งภูมิภาคสุเมรุหนึ่งในตัวละครที่ทางช่องของเราแนะนำให้เปิด เมื่อคุณเกิดอยากเล่นปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้ครับ ไม่เป็นการรอช้าเราไปดูกันเลยครับ น้อง NAHiDA ถ้าเกิดเรามองในมุมสาย support ตัวน้องเองแทบจะไม่มีข้อเสีย ไม่ว่าจะเป็นการแปะเกจธาตุไม้จากนอกสนาม หรือว่าจะเป็นการทำ damage ธาตุไม้จากนอกสนาม ตัวน้อง NAHiDA สามารถทำได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นด้านระยะเวลาหรือด้านปริมาณ damage แต่ถ้าเกิดเราเอาน้อง NAHiDA ยืน field ทำ damage หลักบนสนาม ระยะการโจมตีของน้องมันค่อนข้างสั้น ขาน้องเองก็ยังสั้น แล้วถ้าเกิดเราไม่มีน้อง NAHiDA ถึง สี่ หก ความคุ้มค่าในการทำ damage หลักของน้องมันแทบจะไม่มีเลยครับ ฉะนั้นแล้วคลิปนี้เราจะแนะนำเป็นน้อง NAHiDA สาย support คอยสร้าง damage จากนอกสนามนะครับ และเนื่องจากเป็นน้อง NAHiDA สาย support เน้นกดสกิลธาตุและก็สกิล ulti มันเลยทำให้การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีของน้องถึงแม้จะน่ารักเพียงใดเราก็แทบจะไม่ได้ใช้เลยครับลำดับต่อไปเราจะไปดูสกิลที่ถือได้ว่าเป็น landmark สำคัญของน้อง NAHiDA ครับ การกดสกิลธาตุของน้อง NAHiDA มันจะถูกแบ่งออกเป็น สอง แบบ แบบแรกคือแบบกดแตะถึงแม้ว่าจะมีระยะเวลา cooldown ที่น้อยกว่า แต่ระยะของสกิลมันก็น้อยตามไปด้วยเช่นกันครับ แบบที่ สอง คือแบบกดค้าง หรือที่เราเรียกกันว่า shatter NAHiDA ถึงแม้ว่าแบบนี้มันจะมีระยะเวลา cooldown มากกว่าแบบกดแตะแต่มันก็มากกว่าแค่เพียงหนึ่งวิ แต่เราสามารถเล็งผลของสกิลได้ทั่วทิศ สามร้อยหกสิบ องศา และระยะการโจมตีของสกิลแบบกดค้างนี้มันก็ไกลกว่าแบบกดแตะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลธาตุแบบกดแตะหรือแบบกดค้าง เมื่อโจมตีโดน monster มันก็จะมีผลเหมือนกันนั่นก็คือการเชื่อมโยง monster ซึ่งการเชื่อมโยงที่ว่านี้มันสามารถเชื่อมได้มากสุดถึง แปด ตัว และเมื่อ monster ตัวใดตัวหนึ่งที่ถูกเชื่อมโยงอยู่โดนทำปฏิกิริยาธาตุไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือเราจงใจทำ monster ที่ถูกเชื่อมโยงทั้งหมดจะโดนทำ damage ธาตุไม้ ซึ่ง damage ที่เกิดจากกรณีนี้จะมีตัวคูณเป็นค่าพลังโจมตีบวกกับค่าชำนาญธาตุของน้อง NAHiDA และจะเป็น damage แบบไม่ snapshot สรุปง่ายๆก็คือ damage ของน้อง NAHiDA จากสกิลธาตุนี้มันจะมีการคำนวณใหม่แบบตลอดเวลา และ damage ที่เกิดจากการเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุนี้ มันจะถูกเว้นช่วงในการเกิด สองจุดห้า วินาที และระยะเวลาการเชื่อมโยงนี้ต่อหนึ่งการกดมันจะคงอยู่นาน ยี่สิบห้า วินาที และเมื่อเราเอาตัวเลข ยี่สิบห้า ไปหาร สองจุดห้า จะสรุปได้ว่าในหนึ่งรอบการคงอยู่ของการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุของน้อง NAHiDA จะสามารถสร้าง damage ธาตุไม้ใส่ศัตรูที่ถูกเชื่อมโยงอยู่ได้ถึง สิบ ครั้งครับ ขอเพิ่มเติมสกิลธาตุของน้อง NAHiDA การเชื่อมโยงนี้เมื่อมันทำ damage ใส่ monster มันจะมีการ drop อณูธาตุไม้มาให้เราเป็นจำนวน สาม เม็ด และจะมีการเว้นช่วงด้วยวิธีการ drop อณูธาตุแบบนี้อยู่ที่ประมาณ เจ็ด วินาทีครับ สกิลธาตุแบบกดค้างของน้อง NAHiDA สามารถเลือกเปิดข้อความในจิตใจของคนในเมืองซูเมรุได้แต่เลือกได้ทีละคนนะครับ และการเพิ่มเติมสุดท้าย สกิลธาตุแบบกดค้างของน้อง NAHiDA สามารถเลือกเก็บวัตถุดิบบนโลกได้สูงสุดถึง ห้า อันเลยครับ ลำดับต่อไปเราจะไปอยู่กับสกิลที่มีเอฟเฟกต์อลังการ และส่งเสริมให้สกิลธาตุของน้อง NAHiDA มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมณตอนนั้น การกดสกิล ulti ของน้อง NAHiDA มันจะเป็นการสร้างโดม ครอบคลุมพื้นที่บริเวณนั้นเป็นวงกว้างมาก และไอ้โดมที่ว่านี้มันจะมีระยะเวลาคงอยู่บนสนามพื้นฐานคือ
Wow.
สิบห้า วินาที มีระยะเวลา cooldown สิบสามจุดห้า วินาที และก็ใช้พลังงานธาตุในการกด ห้าสิบ หน่วยครับ และสำหรับสกิล ulti ของน้อง NAHiDA ตัวมันเองมันจะไม่สร้าง damage โดยตรง แต่มันจะมีส่วนร่วมส่งเสริมทำให้การเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุของน้อง NAHiDA ที่มีการเชื่อมโยง monster อยู่ภายในโดมสุดอลังการนี้ ได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมตามจำนวนธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมณขณะนั้น ถ้าเกิดในทีมของเรามีธาตุไฟ ความเสียหายที่เกิดจากการเชื่อมโยงมันจะรุนแรงขึ้น ถ้าเกิดในทีมของเรามีธาตุสายฟ้า ระยะเวลาการเว้นช่วงในการสร้าง damage จากการเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุปกติ สองจุดห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งมันก็จะน้อยลงกว่านี้ และสุดท้ายถ้าหากในทีมของเรามันมีธาตุน้ำอยู่ ระยะเวลาการคงอยู่ของโดมมันก็จะยาวนานขึ้นครับ และรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม damage มากขึ้นขนาดไหน ระยะเวลาในการเว้นช่วงมันจะลดลงไปเท่าไหร่ และระยะเวลาการคงอยู่ของโดมมันจะยาวนานขึ้นขนาดไหนเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ
และ เรา
เหล่านี้ได้ที่รายละเอียดของสกิล
ที่
ulti นะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้การกดสกิล
ยัง
ulti หนึ่งครั้งของน้อง NAHiDA จะทำให้ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ภายในโดมนั้น ได้รับค่าชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวละครที่มีค่าชำนาญธาตุสูงสุดในทีมณขณะนั้น ซึ่งการเพิ่มค่าชำนาญธาตุด้วยวิธีการนี้มันจะเพิ่มได้มากสุด สองร้อยห้าสิบ หน่วย และการเพิ่มค่าชำนาญธาตุด้วยวิธีการนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้
และ
ถ้าเกิดน้อง NAHiDA ของเรายังไม่ได้ปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวเลเวล สี่สิบ นะครับ ขอเพิ่มเติมสกิล ulti ของน้อง NAHiDA ถึงแม้ข้อมูลพรสวรรค์มันจะเขียนว่าเอฟเฟกต์ที่ให้เพิ่มเติมตามจำนวนธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีม จะเกิดผลเมื่อน้อง NAHiDA อยู่ในสกิล ulti ของน้องเอง แต่ความจริงแล้วไม่ใช่แค่น้อง NAHiDA อยู่ในทีม และทีมที่มีน้องอยู่ต้องอยู่ภายใน ulti ของน้อง ผลที่ระบุไว้เหล่านี้มันก็จะส่งผลเช่นเดียวกันครับลำดับต่อไปมันจะเป็นเหตุผลสำคัญ ว่าทำไมเราต้องทำน้อง NAHiDA ให้มีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งพัน เหตุผลก็คือพรสวรรค์ติดตัวเลเวล เจ็ดสิบ ของน้อง มันจะมีการแปลงค่าชำนาญธาตุของน้องเอง เป็นความเสียหายที่เกิดจากการเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุและอัตรา cri สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์และ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งไอตัวเลขสูงสุดนี้เราจะได้มันมาเมื่อน้อง NAHiDA มีค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ หนึ่งพัน พอดิบพอดีครับลำดับต่อไปจะเป็นแนวทางอัพพรสวรรค์และผมขอแนะนำให้เราลงทุนกับสกิลธาตุและรองลงมาก็เป็นสกิล ulti นะครับสำหรับกลุ่มดาวแนะนำผมต้องขออภัยด้วย เพื่อให้คลิปนี้มันกระชับรัดที่สุดผมจะพูดแค่บางกลุ่มดาวเท่านั้น ในสายตาของผมน้อง NAHiDA ซี ศูนย์ ถือว่าเก่งมากเลยครับ และน้องเองจะเก่งและมีตัวเลือกในการจัดทีมที่มากกว่านี้ เมื่อเรามีน้อง NAHiDA ซี หนึ่ง ผลของมันก็คือเมื่อตัวน้องเองทำการใช้สกิล ulti เอฟเฟก buff สกิลธาตุเพิ่มเติมจากการนับธาตุของตัวละคร การนับตัวละครธาตุไฟธาตุไฟฟ้าและก็ธาตุน้ำจะเพิ่มขึ้นอย่างละหนึ่งยกตัวอย่างเช่นในทีมของน้องขณะนั้นไม่มีตัวละครธาตุไฟ แต่มีตัวละครธาตุไฟฟ้าหนึ่งตัวและธาตุน้ำสองตัว ด้วยผลของกลุ่มดาวนี้การนับธาตุจะเป็นธาตุไฟหนึ่งตัวธาตุไฟฟ้าส สอง ตัวแล้วก็ธาตุน้ำสองตัวครับปอลอมันยังคงจำกัดนับจำนวนสูงสุดไว้ที่ สอง เช่นเดิมครับ กลุ่มดาวที่ สอง ถือว่าเป็นกลุ่มดาวแนะนำสูงสุด ผลของมันก็คือศัตรูที่ถูกเชื่อมโยงด้วยสกิลธาตุของน้องNAHiDA จะได้รับเอฟเฟกต์สองประเภทด้วยกัน ประเภทแรกคือปฏิกิริยาติดไฟหอกเฮย hyperloop แล้วก็เบ่งบาน ที่ทำใส่ศัตรูเหล่านั้นจะสามารถติด critical ได้ ซึ่งจะถูกกำหนดอัตรา crit อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และมีความแรง crit อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ประเภทที่ สอง ภายในระยะเวลา แปด วินาที หลังจากศัตรูที่ได้รับการเชื่อมโยงเหล่านั้นถูกปลุกเร้า หรือถูกปฏิกิริยาธาตุบีบอัดหรือแพร่ขยาย พลังป้องกันจะถูกลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ คราวนี้เราจะมาอยู่กับสื่อเวทแนะนำกัน แน่นอนครับว่าสื่อเวท ห้า ดาวเราจะแนะนำเพียงแค่ชิ้นเดียว นั่นก็คือตะเกียงวิเศษอาวุธประจำตัวของน้องเอง และเช่นเคย ประจำตัวก็คือประจำตัวคำนี้คำเดียวจบทุกการอธิบาย ชิ้นต่อไปจะเป็นสื่อเวทสี่ดาวที่ให้ค่าชำนาญธาตุสูงสุด หนังสือเวท Sacrificial เป็นสื่อเวทเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ทำให้เรามีโอกาสกดสกิลธาตุได้ถึง สอง ครั้ง สี่ดาวอันดับที่ สอง คือ Wandering Even Star เป็นสื่อเวทที่ให้ค่าชำนาญธาตุรองลงมา และยังมีเอฟเฟกต์มอบพลังโจมตีที่แปลงมาจากค่าชำนาญธาตุของผู้สวมใส่ให้กับผู้สวมใส่เอง และยังมอบไปกับเพื่อนร่วมทีมตามสัดส่วนที่ด้อยลงมาครับ ชิ้นต่อไปคือสื่อเวทสี่ดาวสายฟรี Bubble Barre ถึงแม้ว่าหนังสือเวทเล่มนี้จะให้ค่าชำนาญธาตุไม่สูงมาก แต่เมื่อมีการทำปฏิกิริยาธาตุภายใน สิบ วิตัวผู้ใส่เองจะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้นตามการขัดเกลาและจะทับซ้อนได้สูงสุด สอง ขั้นด้วยกันครับ ต่อไปจะเป็นสื่อเวทแนะนำสามดาว Magic Guide เป็นสื่อเวทสามดาวที่ให้ค่าชำนาญธาตุมากกว่า สี่ ดาว และยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากธาตุน้ำและธาตุไฟฟ้า วัดที่การขัดเกลาห้าสูงถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับสติกเกอร์แนะนำที่ปรากฏมันคืออาวุธที่มีค่าชำนาญธาตุสูงทำให้เราสามารถปั้นน้องNAHiDAชำนาญธาตุ หนึ่งพัน ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับลำดับต่อไปจะเป็น artifact แนะนำการใส่เต็มเซตผมจะแนะนำเพียงแค่ สอง เซต เซตแรกคือที่เห็นอยู่บนหน้าจอณตอนนี้ การใส่ สี่ ชิ้น Diswood Memory จะส่งผลให้สกิลธาตุของน้องNAHiDAเมื่อถูกศัตรูจะลดต้านทานธาตุไม้ศัตรูตัวนั้นลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา แปด วินาทีครับ และความสามารถนี้ก็ยังส่งผลแม้ว่าน้องNAHiDAจะไม่ได้อยู่บนสนามก็ตามครับ การใส่เต็มเซตเซตที่ สอง มันจะเป็นเซต artifact ที่อยู่คู่กับ Diswood ใน dungeon เดียวกัน นั่นก็คือการใส่ สี่ ชิ้นเต็มเซต Gilded Dream เพื่อความกระชับรัดของคลิป รายละเอียดเกี่ยวกับ Gilded Dream ผมได้ทำคลิปแจกแจงไว้แล้ว ยังไงก็ลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับทางเลือกเซตผสม มันก็จะเป็น Diswood บวกกับ แปดสิบ หน่วยชำนาญธาตุหรือว่าจะใส่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ค่าชำนาญธาตุก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกแก้ขัดไปก่อนได้ดีเช่นกันครับ มาในส่วนของออฟหลักแนะนำไม่ว่าจะเป็นหมวกถ้วยนาฬิกา ตัวผมเองจะแนะนำเป็นค่าชำนาญธาตุรวมไปถึง artifact ที่เราไม่สามารถเลือกออฟหลักได้ ก็ให้หาออฟรองเป็นชำนาญธาตุอัตรา crit ความแรง crit แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานครับ แต่สำหรับNAHiDAของใครมีค่าชำนาญธาตุเกิน หนึ่งพัน ไปไกลแล้ว เราอาจจะพิจารณาใส่เป็นถ้วยโบนัสความเสียหายไม้ครับลำดับต่อไปผมจะมาแชร์ค่าพลังต่างๆของเทพไม้ใน ไอ ดี ของผมกันครับสำหรับน้องNAHiDAของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า พลังป้องกัน แปด ร้อยหกสิบเก้า ค่าชำนาญธาตุ หนึ่งพัน หน่วยพอดิบพอดีครับ ในส่วนของอัตรา cri จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความแรง cri ตองหนึ่งค่าฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นี้สามารถกด ulti ได้บ่อยอยู่ครับสำหรับโบนัสความเสียหายธาตุไม้มีอยู่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ น้องNAHiDAของผมเลือกใช้หนังสือเวทสีดาว Sacrificial เลือกใส่ artifact ครบเซต Deadwood Memory และแน่นอนน้องNAHiDAของผม ซี ศูนย์ ครับสำหรับการลงทุนพรสวรรค์ผมติดมงกุฎสกิลธาตุและก็อัพสกิล ulti อยู่ที่เลเวล แปด ครับ หัวข้อลำดับสุดท้ายทีมรองรับน้องNAHiDAเป็นตัวละครที่สมชื่อเทพไม้ ตัวน้องเองจะมีความสามารถแบบเต็มประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อน้องอยู่ในทีมที่มีการทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุไม้ สรุปก็คือน้องสามารถอยู่ได้ทุกทีมที่มีการทำ damage จากปฏิกิริยาธาตุไม้ ไม่ว่าปฏิกิริยาธาตุไม้นั้นจะเป็น damage หลักหรือเป็น damage รองก็ตามครับ เป็นยังไงบ้างครับกับน้องNAHiDAเทพไม้สุดโลลิแห่งภูมิภาคสุเมรุสำหรับคลิปนี้ผมพูดเร็วเกินไปหรืออธิบายไม่เข้าใจตรงไหน ผมต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ จะแชร์ประสบการณ์จะเพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เนื่องจากคลิปนี้มีการจัดทำและลงในช่วงวันสงกรานต์พอดี ผมเลยจะขอสวัสดีปีใหม่ไทยทุกคน ขอให้ทุกคนพบเจอแต่ความโชคดีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ
เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตำรากอลิล่าของผม แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
No filter, I got no filter, no filter, I got no filter.